Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve, yeah. I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing.
ในบริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกม แนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมาย ในราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สโลแกนร้านเติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้นเติมถูกปลอดภัย ใช้แค่เลข Open ไอ ดี แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม ย้ำต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นได้ที่ Facebook Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด ฝากร้าน Golden เติมเกมกันด้วยนะครับ สปอนเซอร์เข้าแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอและซื้อของกันเยอะๆนะครับผม สปอนเซอร์จะได้อยู่กับผมยาวๆ ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ ชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม อ่ะโอเค ไปชมคลิปกัน อุ้ยลืมอัดคลิปนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มนายชายโสดอายุยี่สิบแปดเหมือนเดิมวันนี้ก็หยาน jungle นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมเป็นนี้คนมาสามคนนะมาคิกซี่กับนิวฮีนะครับผม นิวฮีกับโรมอยู่ละสาขาของเรา แบตจะหมดมันจะปิงๆหน่อยนะ เข้าแดงเลยนะครับผมเกมนี้พี่เล่นเวทนะ โอเค ได้แดง ไป กลับนะผม เสีย first เนาะ เราเสียนะยอนตายนะครับผม ขอหยานป่าเนาะเดี๋ยวพี่จัดให้เลย ไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับผู้ชายคนนี้ ยัดแม่งเลย หิว นะครับผม มันก็จะหิวหิวหน่อยนะ ใจเย็นเย็นเรายังไม่ถึงเลเวลของเรานะครับผม นิวแบบซอยกูเพื่อน มันซอยกู ยอมไม่ได้ อันติลั่นเลยปะโท คิวเรนเราเรียกอยู่กลางเนาะ ไม่เดินมาเว้ย ไม่เดินมาเราก็ไปนะครับผมนึกว่าเขาจะมา สวยนิวเพื่อน ตายเนี่ยเนี่ยตายชัวร์หมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวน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  สองคิวต้นเกมนะ ฟ้าต่อเลยเพื่อน โอ้ไม่มี skill หนีปะ ไม่น่าเลยช็อตเนี่ยจริงๆไม่น่าห้าวต่อเลย นิวตายด้วยนะเนี่ย ได้ไหมวะ ไม่ถึง โอ้โห แล้วกูตายอีก โอ้น่าจะเสียป้อมบนว่ะ ฟิก อ๋อมัน flicker อีกละ
ของเราถูกโจมตี
คิวเลนกำลังมานะ โอ้โหเรียบร้อยคิวเลนไหลต่อ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ้าว
Legendary.
เรื่อยๆก่อนนะครับผมใจร้อนนะตายสามแล้วเนี่ย เราจะไม่ตายเพราะละ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นะครับผม เป็นมันพี่เลยก็ได้นะ พี่อธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับผมแต่เล่นให้ดูได้อยู่นะครับผม เล่นให้เป็นแนวทางน้องก็ได้อยู่นะครับผม ได้พูดแบบอธิบายพี่ไม่เก่งจริงนะถ้าอธิบายปุ๊บจะเป็นแบบยังไงติดอ่างไปเลยนะครับผม <laughs> แต่ถ้าเล่นไปแล้วพูดไปด้วยก็ไม่มีปัญหานะครับผม กดผิด จะกดเปิดลำโพง
An ally has been defeated.
มันเอาจังวะคิวเลนตัวเนี้ย สิบห้าสี่ ทีเดียวฉีเก็บได้ไหมนะ คิวเลนอะ
โจมตี Abyssal Dragon
เสียเปรียบนะผมเกมเนี้ย เกมนี้เราเราเสียเปรียบอยู่นะ
Dominating.
บัฟฟ้าต่อได้นะ ตอนนี้เริ่มเริ่มได้เปรียบคืนแล้วนะครับผม พี่เริ่มรับสองหนึ่งไหวแล้วไง เริ่มสองหนึ่งสามหนึ่งไหวแล้วนะครับผม
ตายนั่นไง
เทนฟิกเกอร์ ชิเลนกลาง
ต้องคิรินนะ
ชิเลนน่าจะเอาบัฟฟ้าไปแล้วมั้งเนี่ย
俺は今までよくやってきた。俺はできるやつだ。強くなってる。ถอย 一緒に戦おう。一緒に考えよう。一緒に戦おう。一緒に考えよう。どんな形にもなれる。決して流れは止まらない。
ได้ป้อมบนไหมเนี่ย
เหี้ย
น่าจะได้ป้อมบน คลิปมันตีกันหน้าบ้านน่ะดิ ไม่ได้เทนมา เอาเร็วดิ เอาเร็วดิ ไอ้มูหลาดเนี่ย อืม หลายรอบแล้ว ต่อจริงๆ
Your team has destroyed a tower.
แบบฟ้าเกิดนะ
Legendary. 強くなってる。大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。 Legendary. Your team has destroyed a tower.
ตีเข้ามาไม่ไหวอีกไม่ไหวอีก
จบได้ไหมเนี่ย
ไอ้ขับเลย
จะจบที่สกอร์สี่สามสี่ไม่ได้นะ <laughs> อ่ะจริงๆ เอาโห เอาฉีกูจนได้ คิวเลนเล่นดีอยู่นะเกมเนี้ย
เตือนไว้เตือนเตือนเตือน
มีเชิงเชิงดีอยู่นะเนี่ย แต่ว่าหมั่นไส้มุหลาดจัดเลยวะ ไม่ได้นิว ดาร์กจะเกิด เก็บเลือดไปก่อนนะครับผม
มันเดินหานี่เป็น ตอบข้างล่าง
น่าน่าก็น่าจะเปิด dark อะจริงๆ คิวเรนตี dark อยู่อ่ะกูยืนมองด้วยเนี่ยอ่ะ อ่ะ
ไม่เห็นเหรอ
อ่ะกูยืนมองเลยอ่ะมาดูดิใครจะเก๋ากันมาดูดิ
ผมพร้อมลง
ดูดิใครจะเก๋ากัน หืม เอาเราเรียกก่อนก็ได้ปะ dark ปล่อยไปนั่นแหละ เอาคนก่อน เอานี่คิวเรนอ่ะอืม มึงไปไหน มึงหนีหยาน late game มึงไปไหนกูถามดิ ไม่ใช่นาคอสมึงหนีไม่รอดหรอกมึงไปไหนอยู่นั่นแหละมึงอะ เอาแดดหนึ่งแดดสองไป
โจมตีบ้านศัตรูเลย
จบแล้วมั้งเนี่ย ฟาร์มทั้งเกมเพื่อจะโชว์แค่นี้แหละ <laughs> หยานนะครับผมเขาไม่ค่อยเล่นนะจริงๆ เขาไม่ค่อยเล่นกับพี่อะ อ่ะสำหรับคนขอหยานป่านะผมเดินประมาณนี้เดินกับพี่ได้นะเดินเป็นพี่ได้นะแต่ต้องมีลมคู่ใจหน่อยนะผม นะครับผมจะเดินแบบนี้นะครับผม พี่แบบบางช็อตพี่เล่นได้ไงบางทีมันสองสองบางทีสองสี่สองห้าพี่ก็เล่นได้นะครับผม
เนี่ยเล่นพี่อ่ะพี่ก็เล่นบ้าอ่ะกูไม่เล่นเล่นแล้ว
พี่ไว้ใจนิวไงมันมีลมส่วนตัวนะครับผมจะเล่นง่ายหน่อยเนาะก็ประมาณนี้ครับผมที่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใจ คือ
subscribe พี่น่าเจอคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายรักทุกคนนะครับผม
แล้วลงคอนโซลเนาะ เก่งเกินพอเล่น เอาเริ่มเล่นคอนโซลว่าจะเก่งเกิน